ก็สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันอีกแล้วกับตองเองนะคะวันนี้ก็จะมาทำ5อันดับสกุชชี่ที่ชอบนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 กันก่อนเลยอันนี้นะคะก็จะเป็น5อันดับสกุชชี่ที่ชอบประมาณคร่าวๆนะคะอันดับที่5นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะอันนี้ก็จะมีของแท้อยู่นะคะแต่หาไม่เจอนะอยู่ไหน คือตำหนิแรงมากดูสิ มันจะมีของไอบูมอยู่นะคะแต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว อันนี้นะคะคือก็ไม่ slow นะ slow นิดนึงอ่ะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูอันดับ4กันเลย อันดับ4นะคะก็จะเป็นลูกอมรสเผ็ดจิ๊ดจ๊าดเลยนะคะ slow นะดูดิอุ้ยตก นะคะอันดับ4ต่อไปค่ะเราไปดูอันดับ3กันเลย อันดับ3นะคะก็จะเป็นอันนี้เลยอันเดิมเจ้าเดิมอีกแล้ว ดูมัน slow นิดนึงนะ มันชอบบีบจ้า คืออย่างสำคัญคือมันน่ารักด้วย อันดับ2เขาจะเป็นอันนี้เลย อังหันมองบรินเจ้าเดิมเจ้าเก่าอีกแล้วคือมัน slow ดูความ slow ของเขาสิ ถ่ายมือเดียวค่ะ นะคะต่อไปดูอันดับ1กันเลยก็เจ้าเดิมเจ้าเก่าเหมือนเดิมนะคะคืออันนี้นะคะพวกที่เรารีวิวมานะคะก็ไม่ค่อยชอบมากนะคือไอพวกชอบบ้าดีแต่เป็นแบบของไอบูมอะไรพวกนี้นะคะ นะคะก็แค่นี้นะคะต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วทุกคนนะ